สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอกันช่วงเวลาเช้าๆค่ะ เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้เซียนส่องก็มีที่ดีที่เด็ดมาฝากคุณพ่อคุณแม่อีกแล้วค่ะ เป็นในส่วนที่ดีที่เด็ดของ พี่ FC ใจดีนะคะ FC หลายท่านหลายคนก็รอคอยแนวทางของพี่เพิ่นอยู่ เพราะว่าแนวทางของพี่เพิ่นนี่นะคะ โตเด่นโตวิ่งเนี่ยที่เพิ่นฟันมาเม็ดเดียวเนาะคุณพ่อคุณแม่ เข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะ งวดเมื่อกี้ฟันสามเม็ดเดียว บอกว่าล่างอย่างเดียวว่าสั่นเออ เลขล่างออกสามสองนะ บอธรรมดานะคะบอกล่างเป็นล่างแบบนี้ แถมยังฟันเม็ดเดียวอีกนะคะ FC แฟนช่องบุญนำโชคกันเลยล่อคอย มือนี้เส้นซองได้มาแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณากันแล้วเนาะจังไดก่อนที่เฮาสิไปเบิ่งแนวทางนะคะ ก่อนที่สิไปรับชมรับฟังกะไผเขามาแล้วนะคะกะฝาก FC นะคะซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจทางช่องได้อ่ากดไลค์กดแชร์เนี่ยได้ให้กำลังใจเทิงทางช่องนะคะให้กำลังใจเซียนส่องนะคะ แล้วก็ได้ให้กำลังใจ พี่ FC ใจดีเนาะที่เพิ่นเอาแนวทางดีๆมาฝากมาตอนเฮานะคะ ตัวเลขในงวดนี้นะคะเซียนส่องแอบเบิงแอบจอบเบิงแล้วนะคะส่งคืออยู่คุณพ่อคุณแม่เออบ่แน่นะคะ อาจจะ มาอีกเขาอีกเป็นงวดที่สามก็ได้เนาะสำหรับ พี่ FC ใจดีนี่อะเดี๋ยวโชว์หลักฐานเก่าก่อนแน่จักหน่อยนะคะ อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางของ พี่ FC ใจดีนะคะ เพิ่นจะให้เลขมาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือโตเด่นเนี่ยไผจะไปเมื่อยไปแล่นหรือไปอิหยังกันแล้วแต่นะคะ เพิ่นจะฟันมาให้เม็ดเดียว งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานะคะ พี่เพิ่นบอกว่า ฟันเด่นวิ่งเนี่ยตัวเด่นฟันเม็ดเดียวฟันไปที่เลขสามนะคะ แล้วก็แนวทางของพี่เพิ่นก็คือ เพิ่นย้ำนักย้ำหนานะคะว่าของเพิ่นเนี่ยล่างอย่างเดียวนะคะ ทางงวดใดนะคะ มันลอยขึ้นบนแสดงว่าผิดสูตรพี่เพิ่นนะคะ แต่ว่าเออผิดสูตรก็สร้างเถาะเนาะเส้นซองวานะว่าแต่มันมาโหลดบ่มาบนมาล่างก็สร้างเถาะเนาะคุณพ่อคุณแม่ ฟันเม็ดเดียวนี่ถือว่า เฮานี่ ต้องจับตามองนะคะ แนวทางของพี่เพิ่นเพื่อที่จะเอาไปอ่าหาจับใส่ที่ดีที่เด็ดทางอื่นนะคะบ่ว่าสิเป็นบ่แม่นทางอื่นดอกเออทางช่องน้ำโชคนี่ก็มีหลายแนวทางนะคะ ที่ฟันวิ่งมาเม็ดเดียวนี่ อย่างเช่น ผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีจังซี่เออ พี่ FC ใจดีฟันมาเม็ดนึงนะคะ พ่อผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีกับฟันมาอีกนะคะเม็ดนึงจับใส่กันค่ะแม่คุณบอกคุณแม่ถ้าบ่มีทุนเมื่อยทุนแลนค่ะนะถ้ามันอ่าถ้าเขาทั้งสองคนนี่ผู้ใหญ่ใจดีกับเขา พี่ FC ใจดีเอ้ยเออ พี่ FC ใจดีกับเขา เฮาก็เอาโตเด่นโตวิ่งของเพิ่นที่เพิ่นให้มาเม็ดเดียวหั่นไปจับใส่กันนะคะ เอ้ามันก็ถือเป็นเลขจับคู่ตัวหนนะเออนี่สิละการเบิ่งแนวทางเฮาต้องเบิ่งแบบนี้นะคะบ่แม่นว่าเนี่ยหนูลงไปจังซี่เนาะต้องมีแน่นอนนะคะแบบว่าโอ้ยบ่มีทุนเมื่อยทุนแลนดอกถ้าสิแม่นอีหลีน่ะเอาเลขจับคู่มาโลดเอาสามโตตรงๆเอาสองโตตรงๆมาโลดนะคะสิได้ลงทุนหนักๆว่าซั่นโว้ยมันไผสิไปฮู้ดีปานนั้นเนาะเออ ถือตัวเดียวนี่ก็พอแห้งแล้วคุณพ่อคุณแม่บ่แม่นไผสิบอกถือได้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเฮามาเบิ่งมาหาแนวทางนี่เราควรจะ เข้าใจในจุดนี้ด้วยนะคะสังเกตเบิ่งนะคะว่าเจ้าใดนะคะสำนักใดเพิ่นแม่นอีหยังนะคะแม่นโตวิ่งบ่หรือแม่นลักลอยบ่หรือแม่นบนหรือแม่นล่างเฮาต้องเบิ่งให้เป็นนะคะเพื่อสิได้เอาไปวิเคราะห์ถือเอาไปหยิบไปจับถือสันดีเออบอกมาแล้วก็สิจมจอยบัดนี้เอ้า เจ้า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 นะคะเบิ่งตัวเลขกันดีกว่านะคะสำหรับแนวทาง พี่ FC ใจดีเนาะ ล่างอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเซนสองขอเขียนก่อนวันนี้นะคะบอกเลยว่ามีแต่ทีเด็ดทั้งนั้นเลยคุณพ่อคุณแม่นะคะหลังจากจบคลิปนี้ไปย่าฝ่าวนี้ไปไซนะคะมือนี้เส้นซองมีแต่ดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอนเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นเลขวิ่งอ่ะบนอย่างเดียวเนาะมาแล้วนะคะมือนี้งวดนี้นะคะได้มาแล้วเดี๋ยวจินำเสนอให้เบิ่งพร้อมๆกันแล้วก็ โอ้ มีหลายอยู่นะคะอ่าเซียนวาริชภูมินะคะแล้วก็ ยังก่อพระอาจารย์ใหม่นะคะก็ยังบ่ทันได้นำเสนออยู่ตัวนี้โอ้ยเซียนซองก็ได้อ้าวอ้าวสิอัพให้มื้อนี้ล่ะแต่ว่าจักสิมีไผเบิ่งบ่ดอกเออจังใดผู้ใดเอ่อผ่านเขามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์นะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจเซียนซองแน่ช่วงนี้จักคุณพ่อคุณแม่สิแม่นอยากเกี่ยวเขาคือใดบุลงคลิปใดไปก็เป็นมิดๆนะคะมิดซีรีส์อยู่ <laughs> จ้าสิว่าจังใดนะคะคือสิบ่ค่อยมีแห้งอ่ามานำเสนอแนวทางปานใดดีถ้ามิดไลค์ก็ได้นะคะผู้ใดว่างๆผู้ใดเห็นคลิปกะเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กันในเด้อจ้าอืมพุ่นน่ะคือเว้าคือแถเซียนซองว่าซั่นเออ <laughs> อ่ะแนวทางนี้นะคะพี่ FC ใจดีนะคะ ล่างอย่างเดียว ประจำงวดวันที่ สิบหกพย หกเจ็ดนะคะ สำหรับงวดนี้ค่ะ ตัวเด่นนะคะเม็ดเดียวนะคะที่ พี่ FC ใจดีฟันมากก็คือ บ่ผิดจากขาดที่เซียนส่องขาดไว้คุณพ่อคุณแม่งวดนี้ พี่ FC ใจดีฟันไปที่เลขสี่ว่าสั่น ฟันเด่นไปที่เลขสี่เม็ดเดียวนะคะพร้อมจับคู่มาให้สี่หางคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก แล้วก็สี่เจ็ดค่ะ สี่หางแค่นๆเลยนะคะ วันนี้เส้นสองกับมักสี่อยู่ดีคุณพ่อคุณแม่เป็นตะคือบอ เว้าถึงนำเสนอไปนะคะไปเห็นอยู่ในคลิปใดผู้เส้นซองนำเสนอแนวทางใดกับจักมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์นะคะว่าซีดับล่างว่าสั่นแต่ว่าหนูกับบ่ฮู้ดอกว่าอ่าจังใดนะคะแต่ว่ากะ ในใจรู้สึกว่าซีนี่ยังสิอยู่นะคะแต่กับการันตีบ่ได้ก็บ่ฮู้กันว่ามันสิไปบนหรือไปล่างนะคะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะนี่เอา งวดนี้นะคะ พี่ FC ใจดีฟันไปที่เลขสี่นะคะไผสีเมื่อเป่าไปเมื่อยไปแล่นหรือไปจับใส่ทางอื่นนะคะตัวดีตัวเด็ดทางอื่นก็ว่ากันไปเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะก็คือ พี่ FC ใจดีนะคะเขาตะเลขวิ่งเด้อจากคุณพ่อคุณแม่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเบิ่งแนวทางเก่าแล้วนะคะเบิ่งสถิติเก่าก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่ามักเลขสี่อยู่นะคะแต่ว่าเออบ่ค่อยมักโตที่ พี่ FC เพิ่นจับมาให้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จับตัวอื่นก็ได้นะคะเอาไปจับใส่ที่ดีที่เด็ดทางอื่นนะคะหรือว่าสิไปเมื่อยไปแล่นเอียงก็ว่ากันไปนะคะและก็ที่สำคัญนะคะเส้นซองอยากฝากแน่ถ้าเกิดว่าแนวทางใดเพิ่นสิว่าบนอย่างเดียวหรือล่างอย่างเดียวนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่มักก็อย่าลืมกันไว้นำแน่เด้อจ้ะเออให้มันมาบนหรือมาล่างนะคะให้เฮาได้โชคได้มาโลดนะคะอย่าให้ได้เสียใจภายหลังเนาะเออสูตรพี่เพิ่นก็ว่าล่างอย่างเดียวหั่นละแต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเรากันไว้ดีกว่าแก้ค่ะเอออ่ะแนวทางก็ได้เบิ่งเรียบร้อยแล้วฝากเอาไปพิจารณาใส่คำเก่าเหมือนเดิมนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะตัวเลขที่เส้นซองเอามานำเสนอนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปประกอบการตัดสินใจเอามาให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะก่อนสิปิดคลิปนะคะยังพอมีเวลาอยู่นะคะเจนซองขอฝากสิ่งดีๆอีกอย่างหนึ่งแน่นะคะสำหรับ ผู้ใดนะคะที่กำลังมองหาเนาะตัวช่วยดีๆนะคะอยากให้ผิวหน้าเฮาเนี่ยมีความสอความใสมีหน้าขาวหน้าเปล่งปลั่งมีออร่าหน้าเบิ่งเด็กลงนะคะครีมหน้าใสของเรานั่นเองค่ะใส่ตัวเดียวจบเลยคุณพ่อคุณแม่ทาง่ายๆแค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะแต่ว่าก่อนสิทาขอให้คุณพ่อคุณแม่ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะล้างหน้าเสร็จนะคะโบกตัวนี้เข้าไปเลยนะคะไผอยากงามไวโบกเข้าไปหลายๆถ้าเฮาโบกถ้าเฮาทาหนาๆนะคะมันจะเป็นการมาร์กไปในโตนะคะประสิทธิภาพเขาก็สิเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่ามันจะเปลืองแน่คุณพ่อคุณแม่นะคะไผอยากเห็นผลไวนะคะก็ใส่หลายแน่แต่ว่ามันจะเปลืองแค่นั้นเองนะคะผู้ใดใส่หน่อยก็เห็นผลคือกันแต่จะช้ากว่านะคะช้ากว่าผู้โบกนะเนาะใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะบอกเลยว่า คุณพ่อคุณแม่ที่เอาไปใช้นะคะจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองว่าหน้าเฮาส่งขาวขึ้นนะคะหน้าอิ่มฟูนี้นะคะจะสัมผัสได้ตั้งแต่คืนแรกเลยคุณพ่อคุณแม่ใส่ยามมื้อคืนตื่นขึ้นมาล้างหน้านี่สัมผัสหน้านี่หน้านุ่มเลยนะคะแต่ว่าพวกฝ้าหรือว่าหน้าขาวใสนี่ก็คือต้องติดต่อกันสองกระปุกขึ้นไปนะคะจังสิเห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ถ้าอยากเพิ่มความมั่นใจนะคะว่าเฮาบ่ได้คิดไปเองเออมีคนมาการันตีมีหมู่มาถามในนะ เฮาหน้าขาวขึ้นอีหลีบ่ฝ้าจางลงอีหลีบ่ บอกเลยนะคะใช้ติดต่อกันสี่กระปุกขึ้นไปค่ะคุณพ่อคุณแม่บางท่านยังบ่เบิดสี่กระปุกก็มีหมู่ถามหมู่ทักแล้วนะคะหน้าขาวขึ้น สองถึงสี่ ระดับเลยนะคะสำหรับสี่กระปุกนะคะขึ้นไปเนาะใครสนใจใครอยากสั่งนะคะติดต่อมาตามเบอร์ที่เซียนส่องลงไว้ให้นี่ละโทรมาก็ได้นะคะหรือจะทักไลน์มาก็ดีนะคะทักไลน์มาจะสะดวกกว่านะคะใส่เบอร์นี้เข้าไปไม่ว่าจะเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี หรือว่าเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์นะคะเป็นเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยใส่เข้าไปเลยคุณพ่อคุณแม่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะซื้อไลน์ซื้อว่าบุญนำโชคสามนะคะเป็นรูปบุญนำโชคเนาะเออเบาไปกันลิ้นพันกันแล้วเป็นรูปคือจังอ่าโปรไฟล์นี่ละโปรไฟล์ที่เซียนส่องลงคลิปอยู่ทุกมือนี่ละสิซื้อไล่ว่าบุญนำโชคสามให้คุณพ่อคุณแม่ทิ้งข้อความไว้ด้วยนะคะบอแมนว่าแอดมาซื้อนะคะหนูบ่สามารถเข้าไปตอบได้ต้องทิ้งข้อความว่าสนใจครีมนะคะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้เนาะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะโอเคนะคะคลิปนี้นะคะก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะก็ไปเจอกันคลิปถัดไปเนาะสำหรับแนวทางดีๆที่เซียนส่องเอามาฝากมาตอนนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นำแน่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเฮาไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ